คือมว,วานโมลงไงคะคงมีความทุก์สูญเสียคุณแม่ไหมคณแม่ดีไหนภูมิใจไห,หะะคะแม่มหะะแมเหงนมงแลวแม่ก็บอกถึงมันไม่โดนใจคุณไข่กิ วยราะวันนี้นะคุดเป็นนางะคุณกระสุนค่ะมีแต่เด็กๆสใสัยดได้จากเพลงนะคะแล้วงคนที่ร้องตามก็จะอินกับเพลงสงสัยแล้วสงสใส เตไปจริงอะไรเลยนะเมาแล้วเนี่ยเมาที่บอกว่าจะไม่ตไม่เมาอยางเงี้ยเนี่ยขึ้นเลยเขาจะขึ้นนะขึ้นห้องเนี่ยเลยสับทุกอ่างตังไม่รู้เรื่องเลยโอเคดูไม่เตาเยอดีกว่ามันยาวงฟเพล